สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง สำนักข่าวซินหัวจากประเทศจีนรายงานว่าหน่วยงานท้องถิ่นมณฑลซานซีทางตอนเหนือของจีน เผยว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงท้องถิ่นสามารถดับไฟที่ลุกไหม้บนภูเขาตั้งแต่วันพุธที่ สิบสอง มิถุนายนได้สำเร็จหลังจากพยายามดับเพลิงนาน สี่ วันโดยได้รับความช่วยเหลือจากฝนเทียม สำนักงานใหญ่เพื่อการรับมือเหตุฉุกเฉินในอำเภออันเจ๋อเมืองหลินเฟิน ระบุว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกว่า สองพันสองร้อย คนพร้อมด้วยรถขุด หกสิบสาม คันและเรือบรรทุกน้ำ แปดสิบแปด คันมีส่วนร่วมในภารกิจดับเพลิงครั้งนี้ ตอนแรกภารกิจดับเพลิงต้องเผชิญหลายความท้าทายอันเนื่องมาจากภูเขาที่ลาดชันอุณหภูมิที่พุ่งสูงและสภาพอากาศที่มีลมแรง ต่อมาเจ้าหน้าที่จึงหันมาใช้ปฏิบัติการเพาะเมฆบนฟ้าเพื่อทำให้ฝนตกเมื่อเย็นวันเสาร์และช่วยดับไฟหลังจากควบคุมเพลิงได้แล้วเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจึงเริ่มเคลียร์พื้นที่บริเวณจุดเกิดเหตุตอนช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน ซึ่งการสืบสวนเบื้องต้นเผยว่าไฟไหม้ภูเขาครั้งนี้อาจมีสาเหตุเกิดจากฟ้าผ่า รายงานระบุว่าพื้นที่ในอำเภออันเจอนั้นเป็นที่ตั้งของพื้นที่ป่าทึบหนาแน่นและเปราะบางต่อการเกิดไฟป่าอยู่แล้ว